สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับส้มและบันเทิงรอบวันนะคะ ข่าวแรกของเราวันนี้นะคะเป็นข่าวของพระเอกหนุ่มช่องสามบอมธนินมนูสินค่ะได้ออกมาให้สัมภาษณ์เคยยอมรับนะคะว่าคบกับโฟกัสจิรกุลแต่ไม่ตอบว่าสถานะไหนค่ะซึ่งก็อ้างความสัมพันธ์ที่ยังไม่ชัดเจนพร้อมกับขอโทษที่ทำให้นักแสดงสาวเสียใจค่ะ
พระเอกหนุ่มบอมธนินมนูญศิลป์ซึ่งเดินทางไปบันทึกเทปรายการสามแซ่บที่สตูดิโอโพลีพลัสเมื่อวานนี้ได้ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวกรณีที่นักแสดงสาวโฟกัสจีรกุลอัดคลิปร่ำไห้ระบายความรู้สึกที่มีต่อพฤติกรรมของบอมธนินที่คบหากันมาเกือบสองปีแต่ฝ่ายชายไม่เคยให้เกียรติหรือยอมรับว่าคบหากันอีกทั้งยังไม่แน่ใจว่าระหว่างนั้นฝ่ายชายได้คบคนอื่นด้วยหรือไม่
เปิดดูนิดเดียวแล้วก็ปิดครับ ผมบอกไปนะ น้องเขา ใช่
โดยหลังบันทึกเทปรายการเสร็จบอมธนินได้ให้สัมภาษณ์ด้วยสีหน้าเครียดโดยยอมรับแล้วว่าเคยคบหากับโฟกัสจริงแต่เรื่องของสถานะยังไม่ชัดเจนอีกทั้งได้ขอโทษที่เคยให้ฝ่ายหญิงต้องเสียใจซึ่งตนเองก็เสียความรู้สึกเช่นเดียวกัน
ในที่นี้ผมหมายถึงว่า ว่าจะทำให้ ได้เห็นแล้วแต่ว่า
อืม
ผม เปิดดูนิดเดียวแล้วก็ปิดครับ
อืม คลิปนี้มันมี เก้า นาที อย่างเงี้ย ใครเป็นคนส่งมาให้เรา หรือว่าเราเห็นด้วยตนเองครับ หรือว่ามีใครมาให้เรา หรืออะไร
ผมเห็นเองครับ
อืม
บอมคะกับเรื่องที่น้องพูดในคลิปอะค่ะ ตกลงเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าคะ
อันไหนกันครับ
อ่ากับเรื่องที่บอกว่าคบกันมาเป็นเวลาสองปีแล้ว
อืม
เคยคบครับ
อืม สำหรับเราก็ยืนยันคำเดิมว่าไม่ได้คบกับโฟกัสใช่ไหมครับ?
เคยคบครับ
อ๋อ
เป็นเรื่องของความยังไม่ชัดเจน มันเป็นเรื่องของ สองคนซึ่งตอนนี้ผมเองก็ ไม่น่าจะตอบอะไรได้ครับ
อืม
ก็ ยังไม่ได้คิดเหมือนกันเพิ่งถ่ายรายการเสร็จก็ยังไม่ได้คิดอะไรเลยครับต้องขอโทษพี่ๆสื่อมวลชนด้วยนะครับผมก็
อืม
บางทีผมเข้ามาใหม่แล้วก็ ผมบางทีคิดอาจจะ
อืม
คิดน้อยไปบ้างอะไรบ้างก็แต่จริงๆผมก็รู้จักกับเขาครับผมรายละเอียด detail ถ้าเกิดจะให้พูดไล่เนี่ยมันมันมันเยอะมาก ก็ ผม ขอโทษแล้วกัน
อืม
นะครับผมผมไม่เคยตั้งใจจะให้เกิดเรื่องอะไรไม่ดี ขอโทษจริงๆครับผม ผมเสียใจผมเสียความรู้สึกมากเวลาผมคุยกับใครผมคบใครผมไม่เคย มีเจตนาที่อยากจะ ให้เกิดเรื่องที่ไม่ดีครับ ก็ผม ผมเองรู้สึก เสียใจเสียความรู้สึกก็ไม่น้อยกว่าใครๆแน่นอน
อืม
แม่ไปขอร้องให้ให้
ให้เราคบกัน
ให้ ให้กลับมาคุยกันต่อแต่ว่า
ไม่ครับเรื่องเรื่องเรื่องนี้เรื่องนี้ไม่มีไม่ไม่จริงครับผม ผม ผมแค่แบบคน ด้อยๆธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง ผมคงไม่มีค่าพอที่
อืม
ใครจะมาต้องทำอะไรแบบนั้นแน่นอน คุณแม่เขาก็คนมีศักดิ์ศรี ตัวน้องเองก็เป็นคนมีศักดิ์ศรีเรื่องนี้ไม่จริงครับ
อืม
ผมอยากจะฝากถึง ว่า ขอโทษผมไม่เคยจะมีเจตนาที่จะ ทำร้าย หรือว่าให้เขาเสียความรู้สึกในที่นี้ผมหมายถึงว่า ผมอาจจะทำให้แฟนคลับของ ของน้องเขาซึ่งก็
อืม
ผมพูดเลยว่าผมไม่ได้ตั้งใจผมขอโทษจริงๆตั้งแต่วันนั้นผมผมขอโทษทุกๆคนเลยนะฮะที่ ผมพูดออกไปแล้วผมสื่อความกำกวม คือในคำว่าความรักมันถ่วงชีวิตของผมในที่นี้ผมหมายถึงว่า ถ้าผม spend เอ่อใช้เวลาไปกับเรื่องของความรักหรืออะไรพวกนี้ โดยที่ในขณะเนี้ยผมเองก็เล่นละครยัง เจ็บยังง่อยอยู่เลยผมก็เช็ค feedback ของละครคิวบิกที่เพิ่ง on air ไปเมื่อสอง สองวันที่ผ่านมาใช่ไหมครับก็ มีทั้งโอเคส่วนหนึ่งชอบ แล้วก็อีกหลายๆส่วนผมเองก็เพิ่งจะเรียนจบเพิ่งจะใหม่มากสำหรับวงการนี้ก็
ทะเลาะกันหรือเปล่าคะ
ผมขออนุญาตไม่พาดพิงถึงถึงเรื่อง detail ครับ
อืม
ณวินาทีนี้เลยนะ ผมเอง เรื่องนี้มันเป็นเรื่องของ คนสองคนในขณะที่ผมเองอยู่คนเดียวซึ่ง ผม คงตอบอะไรไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับของละครกลางหรือว่าจะเป็นแฟนคลับของผม หรือจะเป็นของ ทางน้อง หรือจะของใครนะครับผมผมขอโทษทั้งหมดเลยผม ผมขอโทษจริงๆผมไม่อยากจะให้เกิดเรื่องอะไรแบบนี้ขึ้นจริงๆครับ ผมขอโทษครับ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แบบ
ซึ่งหลังจากเกิดเรื่องบอมธนินบอกว่ายังไม่ได้คุยกับโฟกัสเลยส่วนประเด็นที่มีข่าวว่าแม่ของนักแสดงสาวได้ให้สัมภาษณ์ว่าทั้งคู่เพิ่งเลิกกันได้ไม่นาน
ตอบว่าเอ้ยโสดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ยังไงอะ
พระเอกวิกหนองแขมตอบแต่เพียงว่ามีรายละเอียดค่อนข้างเยอะซึ่งบางครั้งตนก็เหมือนวัยรุ่นทั่วๆไปมีคุยกันบ้างงอนกันบ้าง
มากผมขออนุญาตไม่ พาดพิงถึงเพราะว่า ไม่ว่าเรื่องราวในอดีตจะเป็นอะไร
ซึ่งตอนนี้ยังตอบอะไรไม่ได้ นอกจากนี้ยังได้ปฏิเสธว่าพายพิมพ์ภัทรวัชรเสวีไม่ใช่ผู้หญิงอีกคนที่เจ้าตัวคบหาซ้อนอยู่ระหว่างที่สนิทสนมกับโฟกัสอย่างแน่นอน และบอกด้วยว่าจะขอตอบเรื่องที่เกิดขึ้นนี้เพียงครั้งเดียวเท่านั้น
นั้นก็
โดยเมื่อปลายเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาบอมธนินมนูญศิลป์เพิ่งจะได้ให้สัมภาษณ์ไปว่ามีคนที่คุยด้วยแต่ยังเป็นเพียงเพื่อน
ผมเห็นความเสียใจผมก็รู้ว่าเขาไม่ชอบให้แบบชีวิตมาวุ่นวายด้วยบอมเองอยากจะทุ่มเวลาให้กับงานกีฬาครอบครัวแฟนคลับ
เพราะไม่อยากให้ความรักเป็นตัวถ่วงในชีวิต
คือทุกอย่างอะอยู่เหนือไอ้เรื่องของความรักบอมมองว่า มัน
ยังไม่ใช่ตอนนี้
มันถ่วงชีวิตบอมฮะ
เขาอะคบต่อ
ซึ่งเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาโฟกัสเจียรกุลนักแสดงสาววัยยี่สิบเอ็ดปีก็ได้โพสต์คลิประบายความรู้สึกที่มีต่อนักแสดงชายคนหนึ่งจากละครสุภาพบุรุษจุฑาเทพที่ต่อมาทราบว่าคือบอมธนิน
แล้วแบบ พูดถึงแม่เราทำไมวะ มีอะไรก็พูดแค่เราดิ ก็ไม่เข้าใจว่าเขาจะอ้างถึงแม่ถึงอะไรอย่างเงี้ยทำไม แล้วคือการคบกันกับเขาอะโอเคใช่อยู่ในสายตาแม่ตลอดแต่แบบว่า แม่เขาก็แบบเขาก็คอยบอกอยู่แล้วว่าแบบเฮ้ยเลิกไหมเหนื่อยก็เลิกอะไรเงี้ยแต่เราก็แบบ เราก็คิดว่าเขาจะโอเคอะไรเงี้ย เขาเคยบอกแล้วว่าเออเนี่ยจะแบบ บอกบอกนักข่าวหรือบอกสื่อได้ตั้งแต่ตอนประมาณหลังจุฑาเทพจบแล้วอะไรเงี้ยแล้วคราวนี้เขามาพูดอีกเขาก็จะบอกว่าก็รอหนังละครเรื่องนี้เขาจบก่อนสิแล้วค่อยบอกอะไรเงี้ยซึ่งแบบหนูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าจะทนไปทำไมวะอะไรเงี้ยคือเขาไม่เคยให้เกียรติเราเลยอะไรเงี้ย มีอยู่ครั้งหนึ่งด้วยที่เขาแบบ ตอนที่จุฑาเทพออกใหม่ๆแบบไปกินข้าวด้วยกันอย่างเงี้ยแล้วแบบ แล้วแบบเราเดินกันอยู่จับมือกันนะคะ แล้วอยู่ดีเขาก็สะบัดมือเราทิ้งเว้ยพอคนมองเราก็แบบ คืออะไรแบบ ก็ไม่เข้าใจว่าทำอะไรผิดหรือเรา เราไม่ดีพอหรือเราแย่มากขนาดนั้นที่เขาแบบไม่ยอมรับเลยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเราไม่รู้เลยนะว่าเราไม่รู้จริงๆนะคะว่าก่อนคบกับก่อนคบกับกัดอะเขาคบกับคนอื่นอยู่ด้วยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าระหว่างคบกันเนี่ย เขาคบใครอีกหรือเปล่าหรือว่ากัดเป็นแค่กิ๊กก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ แต่ก็ นั่นแหละค่ะปีกว่าๆเกือบสองปีที่ทนมา แล้วจนถึงตอนนี้ก็รู้สึกว่า เขาสมควรแบบ โดนบ้างอะแบบควรจะอยู่ในจุดที่แบบกัดเคยอยู่ก่อนหน้านี้บ้างอะไรเงี้ยอืม เขาสมควรโดนนะคะแล้วก็ ก็ฝากไปบอกด้วยค่ะว่า ฉันไม่เคยขอร้องให้คุณอยู่นะเว้ยไม่เคยร้องไห้แล้วขอร้องให้คุณอยู่นะเคยแต่ขอร้องให้ไปอ่ะ เขาเป็นคนที่ง้อเองตลอด ก็ ถ้าจะดีจะดีมากนะคะถ้าไม่ไปหลอกคนอื่นต่อแล้วก็ เป็นสุภาพบุรุษให้เกียรติผู้หญิงมากกว่านี้
ได้รับคำชมว่าเป็นพระเอกทั้งในจอและนอกจอจริงๆนะคะสำหรับบอย-ปกรณ์ที่มักจะโพสต์ภาพหรือข้อความช่วยเหลือของผู้อื่นเสมอ ซึ่งในขณะเดียวกันค่ะก็มีผู้ติดตาม อินสตาแกรมของพระเอกหนุ่มมากเกิน หนึ่งล้านคนละค่ะ
เป็นอีกหนึ่งนักแสดงที่ชอบช่วยเหลือผู้คนโดยการโพสต์ภาพหรือข้อความผ่านอินสตาแกรมสำหรับพระเอกหนุ่มบอย-ปกรณ์ฉัตรบริรักษ์จนได้รับคำชมว่าเป็นพระเอกนอกจอหลังจากที่มีคนโพสต์แชร์เรื่องราวดีๆที่บอย-ปกรณ์ไปให้กำลังใจญาติผู้ป่วยที่โรงพยาบาลซึ่งพระเอกหนุ่มได้ออกมาเปิดเผยถึงเรื่องนี้ด้วยรอยยิ้มพร้อมทั้งบอกว่าดีใจที่ได้รับคำชมและยินดีที่จะช่วยเหลือทุกคนเพราะเป็นเรื่องที่ดีๆที่หลายๆคนทำกัน
อ๋อพอดีวันนั้นผมมีโอกาสไปที่โรงพยาบาลรามาพอดีครับแล้วก็เอ่อไปเจอเคสฉุกเฉินพอดีอย่างเงี้ยครับแล้วก็เอ่อก็เลยมีโอกาสได้เดินเข้าไปปลอบเอ่อญาติของผู้ป่วยที่เขาเป็นเคสฉุกเฉินอย่างเงี้ยครับเราเราก็ เอ่อ ก็คือคือเราเราตอนนั้นเหมือนกับว่าเราทำอะไรมากไม่ได้นอกจากว่าไปปลอบเขาอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็พอดีว่าพอกลับบ้านมาเนี่ยก็มีคนแชร์ประมาณว่าต้องการเลือดบริจาคเป็นเคสเกี่ยวกับปอดอะไรเงี้ยเราก็ไม่แน่ใจว่าเป็นเคสเดียวกันหรือเปล่าแล้วก็เราก็แชร์ไปก่อนแล้วก็เม้นไปถามว่าเป็นเป็นคนเดียวกันหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับปรากฏว่าก็เป็นคนเดียวกันอะไรเงี้ยครับก็ถือว่าโชคดีไป มันก็ดีใจอะครับเพราะว่าคือตอนแรกเราก็ไอไอเรื่องแชร์เกี่ยวกับบริจาคเลือดผมก็ได้ทำบ้างอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าครั้งนี้เหมือนกับเป็นเคสที่ค่อนข้างเราใกล้ตัวมากอะไรเงี้ยแล้วก็เอ่อน้องคนที่เป็นลูกของของคนที่เขาเป็นเคสนั้นนะครับเขาก็มีโอกาสเม้นต์มามาหาเราด้วยอะไรเงี้ยเราก็รู้ว่าเขาปลอดภัยแล้วเราก็ดีใจ
ถ้าใครติดตามบอย-ปกรณ์ทาง อินสตาแกรม มาโดยตลอดก็จะสังเกตเห็นได้ว่าเขาเป็นนักแสดงอีกหนึ่งคนที่มักจะคอยช่วยประชาสัมพันธ์ข่าวให้ความช่วยเหลือผู้อื่นอยู่เสมอ นอกจากนี้ยังได้ฝากขอบคุณไปยังแฟนคลับที่ติดตามเขามาโดยตลอด ซึ่งปัจจุบันมียอดผู้ติดตามทาง อินสตาแกรม ของเขามากถึง หนึ่งล้านห้าแสน คนแล้ว
กว่าจะสร้างสรรค์งานศิลปะได้อย่างทุกวันนี้ทั้งเมืองไทยและเมืองทีนะคะสองพี่น้องวัยประถมจากจังหวัดเลยก็ต้องใช้เวลาฝึกฝนมากมายอยู่หลายปีค่ะแม้จะมีคุณพ่อที่เป็นคนทำงานศิลปะเป็นแรงผลักดันที่สำคัญก็ตามซึ่งวันนี้นะคะส้มจะพาคุณผู้ชมไปติดตามโลกศิลปะที่เกิดจากพรแสวงของศิลปินตัวน้อยๆทั้งสองคนนี้ค่ะ
แม้อายุยังน้อยแต่ฝีมือศิลปะของสองพี่น้องวัยประถมจากจังหวัดเลย เมืองไทยและเมืองทีพิทักษ์สริงคาร กลับทำได้โดดเด่นและเก่งเกินวัย โดยคนพี่เด็กหญิงเมืองไทยวัย สิบเอ็ด ปี ที่หลงใหลการวาดสัตว์กลางคืนอย่างนกฮูก เพราะชอบเป็นการส่วนตัว โดยเริ่มลงมือวาดจริงจัง จนสามารถพัฒนาลายเส้น กลายเป็นครอบครัวนกฮูก ผลงานชิ้นโบแดงของเธอ ขณะที่เด็กชายเมืองที คนน้องวัย แปด ขวบ ชอบวาดภาพบ้านและต้นมะพร้าว เพราะได้แรงบันดาลใจมาจากบรรยากาศรอบๆตัวที่คุ้นเคย ก่อนแต่งเติมจินตนาการแบบเด็กผู้ชายลงไป จนได้เป็นผลงานที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวอย่างที่เห็น ทุกๆเย็นวันศุกร์และเสาร์ เมืองไทยและเมืองทีต้องนั่งรถยนต์ส่วนตัวจากโรงเรียนและบ้านพัก ไปยังถนนคนเดินที่อำเภอเชียงคานจังหวัดเลย ซึ่งมีระยะทางไปกลับรวมแล้ว เก้าสิบ กิโลเมตร เพื่อนำผลงานที่ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในรั้วบ้าน ไปแสดงให้คนทั่วไปได้เห็น พร้อมหารายได้พิเศษเล็กๆน้อยๆ จากการขายงานในรูปแบบของโปสการ์ดและเสื้อยืด เพื่อนำไปหมุนเวียนซื้ออุปกรณ์ต่างๆ มาสร้างสรรค์เป็นงานศิลปะ โดยมีคุณพ่อธีรพงศ์พิทักษ์สลิงคาน อาจารย์ประจำสาขาดิจิทัลอาร์ต คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเลย เป็นแรงหนุนสำคัญให้ลูกทั้งสองคน เพราะเชื่อว่าจินตนาการของเด็กเป็นเรื่องที่ผู้ใหญ่ต้องให้ความสำคัญ ซึ่งจะสามารถต่อยอดพวกเขาไปสู่พัฒนาการด้านอื่นๆที่ดีต่อไปได้
เนื่องจากว่าคุณพ่อเคยเรียนศิลปะนะครับ แล้วก็ทำงานศิลปะ แล้วก็อยู่ในวงการศิลปะ สิ่งที่เราตั้งใจเป้าเลยว่าเมื่อเรามีลูกเราให้ลูกมีเส้นทางแบบนี้เหมือนที่เราพยายามจะหา จะให้รู้สึกว่าเราเราต้อง เมื่อเรามีลูกแหละต้องสร้างลูกเราที่เพราะว่าเราสร้างคนอื่นไม่ได้ เราสร้างตัวเองยังไม่ไม่ได้ เพราะว่าในเวลาที่เราที่พ่อในวัยเรียนพ่อไม่มีเวลาโอกาส นะครับแต่พ่อมีโอกาสดูแลลูกปั๊บพ่อทำหมดเลย ศิลปะมันอยู่ในทุกๆคน จินตนาการทุกคนมีหมด การรับรู้การมองเห็น การทำเพิ่มขึ้น การทำใหม่ นี่คือกระบวนการที่จะบอกว่านี่คือสิ่งที่เราสามารถใส่เขาได้ ใส่ในความคิดใส่ในบรรยากาศ เขาทำอะไรเขาเก็บเราเก็บงานไว้ เรามีหน้าที่คืออาจารย์มีหน้าที่แค่เก็บผลงานเขาไว้เพราะเราเชื่อว่านี่แหละคือมรดกของเราที่เราทำให้เขาไว้วันนี้ คนโตเนี่ยเขาเห็นมากขึ้น เขาไปดูงานศิลปะกับพ่อบ่อย เขารู้ว่าเนี่ยเขาเห็นการการเขาเสพเนี่ยการรับรู้เนี่ยเขามากขึ้นเนี่ยเขาสามารถจินตนาการเรื่องอะไรได้เร็วขึ้น
ก็พัฒนาเรื่องเรื่องเรียนด้วย แล้วก็ได้ไปบริจาคให้กับ กับ มูลนิธินิมิตใหม่ด้วยค่ะ ก็ชอบด้วยแล้วพ่อก็บอกว่าส่งเสริมด้วยค่ะ อยากเป็นดีไซเนอร์ค่ะ
เก่งกะ อ๋อเหรอทำไมอะคะทำไมอยากเป็นดีไซเนอร์
อยากออกแบบชุดเองใส่เอง
ค่ะ
ก็ได้เพิ่มเพิ่มเพิ่มทักษะแล้วก็ได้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  ได้ได้เพิ่มได้เพิ่มเกรดในการเรียนด้วยครับ ตอนนี้ก็อยากเป็นศิลปินครับ แต่ว่า พอวาดรูปสีสีแบบ วาดรูปแบบนี้เสร็จก็จะไปวาดรูปแบบอื่นแล้วก็จะไปดีไซน์แบบประดิษฐ์ของครับ
แม้การก้าวเข้าสู่โลกศิลปะของพี่น้องสองเมืองอาจมีโอกาสมากกว่าเด็กทั่วไป เพราะได้คลุกคลีและมีครูที่เป็นคนใกล้ชิดอย่างคุณพ่อ ซึ่งเป็นอดีตศิษย์ศิลปะจากรั้วช่างศิลป์ลาดกระบัง และจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ที่วางรากฐานและสอนเทคนิคต่างๆแก่ลูกด้วยตัวเอง แต่อย่างไรก็ตามตลอดหลายปีที่ผ่านมา ความสนใจใฝ่รู้ของเมืองไทยและเมืองทีเอง ก็เป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้ทั้งคู่สามารถต่อยอดฝีมือด้านงานศิลปะ จากสิ่งเดิมที่พ่อเคยสอนไปสู่เทคนิคใหม่ๆ และลองผิดลองถูกด้วยตัวเองอยู่เสมอ
เนื่องจากบริบทนั้นนะพ่อเลือกที่จะพาเขาดูงานศิลปะ
โดยธีรพงศ์ผู้เป็นพ่อบอกว่าแม้ลูกๆจะโชคดีตรงที่มีพ่อซึ่งเป็นคนทำงานศิลปะอยู่แล้วเป็นต้นแบบ
พาพ่อหนีพ่อไม่ด้วยตลอดอย่างเงี้ยนี่คือสิ่งที่เราเลือกว่า
แต่ทั้งนี้ตนก็เชื่อว่าการที่เด็กทั้งสองคนสร้างงานศิลปะออกมาได้ดีนั้น ไม่ใช่เป็นเพียงแค่พรสวรรค์ที่ติดตัวมาอย่างที่หลายคนคิด หากทั้งหมดล้วนเกิดจากพรแสวงที่พวกเขาหมั่นเพียรและฝึกปรืออย่างทุ่มเทมากกว่า
คุณพ่อคุณพ่อเป็นคนที่ แสวงหาก่อน เพราะว่าคุณพ่อเป็นลูกแม่ค้าเนี่ยคุณพ่อมีโอกาสที่จะไปทำงานศิลปะตั้งแต่เรียนแล้วแต่เนื่องจากว่ามีวิชาศิลปะที่เราต้องส่งการบ้านเราก็ทำส่ง และวันหนึ่งคุณครูเขาเอาผลงานนั้นไปไปส่งประกวด พอได้รางวัลเขาก็ให้เราไปร่วมไปดูเข้ามากรุงเทพแล้วก็รู้สึกโอ้ตื่นเต้น คนเด็กบ้านนอกที่ไม่เคยเห็นกรุงเทพเนี่ยพอมาเห็นบรรยากาศจัดแสดงผลงานมีการแขวนเยอะๆเห็นงานคนอื่นด้วยรู้สึกตื่นเต้นเพราะเรามีความตั้งว่าเราคือต้องออกจากบ้านเพื่อไปเรียนศิลปะ นะฮะไอ้ตรงนี้เราพิสูจน์ตัวเราเองว่าเมื่อเราตั้งใจเราก็ไปเองนะครับแสวงหาจริงเพราะเราคิดว่าทักษะมันพัฒนาได้เรื่องศิลปะเราไม่บอกว่าทุกคนอาจจะต้องอาจจะมีบางคนที่มีมีความสามารถพิเศษแต่เราไม่ใช่ เราเรียนรู้จากการที่เรามองเห็นทำตามพัฒนาทำบ่อยๆทำซ้ำเกิดทักษะ
เมืองไทยและเมืองธีร์เริ่มทำงานศิลปะต่ออายุเพียงสามขวบ จนถึงทุกวันนี้พวกเขาทั้งคู่ต่างมีชิ้นงานจากปลายพู่กันของตัวเอง เก็บสะสมไว้คนละกว่า หนึ่งร้อย ชิ้น และแม้รู้ดีจากการได้ออกมาสัมผัสวิถีศิลปะนอกรั้วบ้าน ว่าเส้นทางนี้ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ หากสองจิตรกรตัวน้อยจากดินแดนที่ราบสูง ก็ยังคงไม่ย่อท้อ ขอมุ่งมั่นทำในสิ่งที่รัก หวังเพียงพาตัวเองก้าวไปสู่เป้าหมายอย่างใจฝัน คือการได้เป็นศิลปินอาชีพในสักวันก็พอ ปรีชาเจริญสุขถ่ายภาพ ขวัญคณิตเชื้อผู้ดี รายงาน
เอาละค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่ก่อนนะคะช่วงหน้ากลับมาอัปเดตบันเทิงต่างประเทศและเรื่องราวของวงการภาพยนตร์ในบันเทิงรอบวันค่ะ กลับมาสู่ช่วงที่สองของบันเทิงรอบวันนะคะคุณผู้ชมช่วงนี้เรามาอัปเดตบันเทิงต่างประเทศกันบ้างค่ะมาดูเกิร์ลกรุ๊ปจากประเทศญี่ปุ่นนะคะวง E-girls ค่ะที่ได้หยิบเพลงฮิตเมื่อปี หนึ่งเก้าแปดเจ็ด นะคะอย่าง Yellow Magic Orchestra มา cover มาอีกครั้งค่ะซึ่งเพลงนี้นะคะก็จะบรรจุอยู่ในอัลบั้มชุดใหม่ของพวกเธอที่ใช้ชื่อว่า Colorful Pop และเตรียมจะวางจำหน่ายในวันที่ สิบเก้า มีนาคมนี้ค่ะ
ข่าวนี้จะพาไปดู พี วี ตัวใหม่ล่าสุดจากสาวๆเกิร์ลกรุ๊ปร้องเด่นเต้นดีอย่าง E-girls ซึ่งพวกเธอจะมีภาพลักษณ์ที่โตขึ้นมาจากเกิร์ลกรุ๊ปแดนซากุระส่วนมากสักนิด แน่นอนผลงานล่าสุดในชื่อ Radine Dance All Night เพลงนี้ทั้งสไตล์การร้องและการเต้น ยังคงแข็งแรงแตกต่างแสดงถึงพัฒนาการอย่างชัดเจน โดยเป็นบทเพลงที่สาว E-girls เธอ cover จากเพลง Radine ของ Yellow Magic Orchestra เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ หรือ สามสิบสี่ ปีที่แล้วออกมาให้เป็นในแบบของพวกเธอเอง โดยเพลงนี้จะถูกบรรจุเอาไว้ในอัลบั้มใหม่ Colorful Pop ที่เตรียมจะวางแผงในวันที่ สิบเก้า มีนาคมนี้แล้วที่ญี่ปุ่น ส่วนเพลง Radine Dance All Night จะสามารถส่งให้สาวๆวง E-girls โด่งดังไปทั่วโลกได้เหมือนที่กว่า สามสิบ ปีก่อน Yellow Magic Orchestra ทำเอาไว้หรือเปล่า สาวก J-pop มาเอาใจช่วยพวกเธอกันหน่อยกันแล้วกันค่ะ เรียกว่าหลังจากที่เปิดฉากการออกเดินสายทัวร์คอนเสิร์ตรอบโลกในกรุงโซลเกาหลีใต้บ้านเกิดไปเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาแบบ สอง รอบติด ล่าสุด หก หนุ่ม บี เอ พี เจ้าของเพลงฮิตใหม่เอี่ยมชอนซานางฟ้ากับ บี เอ พี Live on Earth Seoul สองพัน พันสิบสี่ ที่ เอส เค Olympic Handball Stadium กันไปแล้ว ตอนนี้พวกเขายังได้ปล่อย เอ็ม วี เวอร์ชันภาษาญี่ปุ่นเพลง No Mercy ตัวเต็มออกมาให้ได้ชมกันอีกด้วย โดยมีทั้งเนื้อร้องและท่อนแรปเวอร์ชันนี้ก็เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นภาษาญี่ปุ่น มีปนภาษาอังกฤษบ้างเล็กน้อย ซึ่งทางสื่อและแฟนเพลงในแดนซากุระเองก็ให้การต้อนรับอย่างอบอุ่น ออกข่าวช่วยโปรโมทกันคึกโครมเลยทีเดียว เนื่องจากไม่ใช่แค่ เอ็ม วี เวอร์ชันใหม่ แต่หนุ่มๆ บี เอ พี มีกำหนดที่จะวางแผงซิงเกิล No Mercy ในวันที่ สอง เมษายนนี้ ยังเตรียมที่จะบินลัดฟ้าไปจัดอีเวนต์โปรโมทผลงานและพบปะแฟนเพลงที่แดนซากุระสวยณเมืองโอซาก้าในวันที่ สี่ เมษายน นางโกย่าในวันที่ ห้า เมษายน และโตเกียวในวันที่ หก เมษายนตามลำดับ ส่วนซิงเกิล No Mercy ที่จะวางแผงนอกจากเพลงเอกแล้วก็จะประกอบด้วยเพลง Hurricane และ Dancing in the Rain ที่ถูกทำขึ้นใหม่ในเวอร์ชันภาษาญี่ปุ่นเป็นพิเศษ ส่วนสาวกชาว Babies ทั่วโลกก็ไม่ต้องอิจฉาแฟนคลับในเกาหลีใต้และญี่ปุ่นไปนะคะ เพราะทัวร์คอนเสิร์ตรอบโลก บี เอ พี Live on Earth สองพันสิบสี่ ของ หก หนุ่มจะไปพบปะแฟนเพลงกว่า ยี่สิบ เมืองทั่วโลก ทั้งในทวีปอเมริกา ยุโรป ออสเตรเลีย และเอเชียด้วย คร่าวๆก็ได้แก่ สิบสาม เมษายนนี้ที่กรุงนิวยอร์ก สิบหก เมษายนที่ดัลลัส สิบเก้า เมษายนที่ชิคาโก และ ยี่สิบสอง เมษายนที่ลอสแอนเจลิส หวังว่าคงจะมีพี่ไทยของเราเพิ่มเข้าไปด้วยในตอนเดินสายในเอเชีย แต่ถ้าไม่มีแฟนคลับบ้านเราก็ไม่ต้องงอแง เพราะเราจะติดตามข่าวการทัวร์รอบโลกหนนี้ของหนุ่มๆ บี เอ พี มาฝากกันเป็นระยะแน่นอนจ้า